คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการรีวิวเกมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
ก็กราบสวัสดีด้วยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับเส้นทาง mahjong เว2กันนะคะพี่ๆมาเลยวันนี้มาดูว่า mahjong เว2ของเราเอฟเฟกจะเข้าดีหรือเปล่านะคะ
可以看到你的牌了哦。
มา จะบึบบับหรือจะยังไงกดร้างหน้าไก่ร้างหน้าเกมโอ้โหแล้วจัดไปเลยวันนี้เปิดโบด้วยนะคะ เปิดโบไปเลยวันนี้ให้มันรู้กันไปเลยมา สวยงามโอ้โหแล้วต่อโอ้จัดไปเลยค่ะพี่ อย่าไปรีรอนะคะวันนี้บอกเลย
东园一点红，东园一点红，五条。东园一点红，五条。东园一点红，
แล้วสวยโอ้โหแล้วยังไงต่อวันนี้บอกเลยว่าเต็มข้อรอเต็มแข้ง มากันต่อนะคะจัดไปเลยโอ้โหเข้ามาแล้ว ของดีทีเด็ดอยู่ที่นี่นะจ๊ะมา เปิดไปเลยสวยๆ
东园一点红，
4倍、
8万，
6倍、2倍。
东园一点红，
4倍、6倍、
二条，
10倍、10倍、2倍。
五条，二条，
4倍、
八条，
6倍。
แล้วสวยโอ้โหแล้วยังไงเปิดหน้ามาเลยโอ้โหจังหวะนี้บอกเลยว่าจังหวะดีทีเด็ดนะคะเอฟเฟกต์ของเราก็มารัวๆเลยนะคะวันนี้ มา ดูสิ ว่าจะยังไงกันแน่วันนี้โอ้โหขอแบบว่าจุกๆแล้วสวยดีโอ้โหจังหวะนี้
东园一点红，
มาเลยจ้าโอ้โหสเก็ตติ้ว จัดไปเลยวันนี้สัก10ทีละกันมา
2倍，
五条，
4倍，2倍，
二条，
4倍，6倍，
二条，
10倍，2倍。4倍，
五条，二条，
6倍，
八万，
10倍，2倍。
มาต่อโอ้โหแล้วยังไงวันนี้ อย่างเงียบแบบนี้นะคะบอกเลยว่าที่สุดของความปังแล้วเปิดหน้ามาโอ้โหยังไง
五条，
10倍，2倍，
东园一点红，
4倍，
五条，二条，
แล้วโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกแล้วโอ้โหแล้วยังไงโอ้โหทำเรื่องทำหลุม
2 倍，
东园一点红，
4倍，
八万，
มาดีโอ้โหแล้วเปิดหน้ามาจังหวะนี้
二条，
ภาพเสียคมชัด
五条，
10倍，
ไปกันเรื่อยๆนะคะโอ้โหบอกเลยจะไปสุดที่เท่าไหร่ก็ที่เท่านั้นนะคะมาดีโอ้โหสวยๆ
2倍，
八万，
4倍，6倍，2倍，
八万，
4倍，6倍，
二条，
10倍，
红中，
东园一点红，
10倍。
แล้วโอ้โหฉ่ำแล้วฉ่ำอีกโอ้โหโอ้โหยังไงลูดเป็นน้ำ
东园一点红，
สวยดิ
2倍，
八万，
แล้ว โอ้โหช่ำๆ
二条，二条，
เอาเรื่องจริงๆนะโอ้โหยังไง สวยจัด แล้วสวยโอ้โหยังไงจังหวะนี้ ภาพเสียงของเรา คมชัดเอฟเฟกต์มาเต็มที่โอ้โหจะไปสุดที่เท่าไหร่โอ้โห เอาเรื่องจัด
快点吧，我等的花都谢了。
มา จัดกันต่อนะคะอย่าไปถอยนะคะวันนี้บอกเลยถอยไม่ได้นะคะ เบิบบาบโอ้โหปิดสักหน่อยโบวันนี้เปิดบ่อยจนหลอน
五条，
2倍，
二条，
2倍，
白板，
3倍，
二条，
5倍，
椰汁儿，
5倍，
三筒，
2倍，
二条，
มาดิโอ้โหแล้วสวยงาม
五条，
บอกเลยถ้ามาอีกนะเต็มข้อรอบเต็มแข้ง มาต่อได้ยาวๆนะคะวันนี้โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก ประหลัดจะลาออกหรือเปล่าเราวันนี้เจอไม้ดีทีเด็ดเข้าไปนะคะพี่ๆมา
东园一点红，
โอ้โหสวยงาม
2倍，
โอ้โหแล้วสวยโอ้โหยังไงต่อ
八万，
มาเต็มข้อรอบเต็มแข้งโอ้โหงานเนี้ยแหละบอกเลยโอ้โหสุดจะปังนะจ๊ะ
二条，二条，
ที่สุดเลยวันนี้บอกเลยอือหือจัดไปเลยสวยๆ เบิบบับเบิบบับโอ้โหยังไงยังไงเท่าไหร่เท่าไหร่มาเลย สวยจัดเลยนะพี่มาดิโอ้โหสวยงาม แล้วยังไงต่อวันนี้โอ้โหจะสุดจะปัง มาหน่อยมาหน่อยอย่างเงียบโอ้โหแล้วยังไงลุ้นไปพร้อมๆกันวันนี้โอ้โห มาไม่มาครับวันนี้โอ้โหยังไงครับโอ้โห ลวงเป่าครับสวยงาม สวยดีจ้าพี่ๆวันนี้บอกเลยมันต้องสวยมันต้องเด็ดเท่านั้น ไม่เด็ดไม่ยอมนะคะวันนี้จัดไปเลยสัก10 รอบละกัน
东园一点红。
4倍，白板，6倍，
椰汁儿。
10倍，2倍，
东园一点红。
4倍，2倍，
椰汁儿。
มาต่อโอ้โหแล้วยังไง จัดไปเลยสวยๆจัดไปเลยสวยๆนะคะวันนี้เปิดหน้ามาเลยโอ้โหเอาเรื่องเอาราว
8万，4 倍，2倍，
东园一点红。
4倍，
5条。
6倍，8万，
สุดจัดปลัดบอกโอ้โหแล้วยังไงวันนี้ปลัดจะลาออกหรือเปล่าโอ้โห
5条。
จัดไปเลยนะจ๊ะพี่ๆวันนี้เอาเรื่องเอาราว มาหน่อยไม้เก้าไม้เก้าโอ้โห สุดจัดปลัดบอกโอ้โหแล้วยัง
椰汁儿。
2倍，
ไงเอาเรื่องเอาราว
3倍，
3筒。
5倍，红中。
เปิดหน้าไปเลยสวยๆวันนี้โอ้โหสุดจัด เต็มคอรอเต็มคาราเบลโอ้โหยังไงยังไงอย่างเงียบ มาดีสวยไม่สวยโอ้โหยังไงคะจัดไปเลยวันนี้บึบบับบึบบับโอ้โหสักนิดสักหน่อยละกันพอหอมปากหอมคอกันเลยทีเดียว มาหรือเปล่าโอ้โหยังไงอย่างเงียบอย่างเงียบแบบนี้สงสัยเราต้องขยับแล้วปะ เดี๋ยวลองขยับไปที่รอบ5ละกันพี่ ลองดูนะคะวันนี้มา ลองสัก10หมุนละกันโอ้โหจัดไปเลย10หมุนไม่พูดเยอะนะคะ
好歹让我吃一个嘛。
ไม่พูดเยอะนะคะวันนี้บอกเลย ดวงดีก็รอดนะคะดวงซวยก็อดโอ้โหยังไง มาดิอือหือล่วงหรือเปล่าล่วงหรือเปล่าจัดไปเลย มาให้พี่ๆมันดูหน่อยดีว่าวันนี้มันจะเอาเรื่องสักแค่ไหน วันนี้จะเอาเรื่องสักแค่ไหนลองดูได้นะจ๊ะ
4倍，
เบิบบับโอ้โหแล้วสวยงาม
东园一点红，
4倍，
五条。
6倍，2倍。
东园一点红，
4倍，2倍。
东园一点红，
4倍，
二条。
6倍，
มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหแล้วสวย
东园一点红，五条。
เต็มข้อรอเต็มแข้ง ไปเลยจ้าวันนี้บอกเลยว่าของดีที่เด็ดนะคะวันนี้จัดไปเลยเท่าไหร่โอ้โหยังไงสูงสุดโอ้โหเอาเรื่อง เบิบบับเบิบบับโอ้โหสร้างตำนานอีกแล้วนะจ๊ะ มายังไงไม่รู้วันนี้บอกเลยว่าmahjongเขาทำถึง วันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ลงให้ด้วยเด้อถ้าใครชอบก็กลับมาดูกลับมาซ้ำกันอีกรอบนะจ๊ะสวัสดีจ้า
新来的是。